สวัสดีครับทุกท่านในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งาน ทัชแพด ที่อยู่บน Chromebook นะครับเราสามารถใช้ได้แบบง่ายๆเลยนะครับโดย Basic เราสามารถที่จะใช้ 2 นิ้วของเรานะครับเลื่อนขึ้น เลื่อนลงนะครับเพื่อเป็นการ scroll ขึ้นหรือ scroll ลงนะครับโดยการใช้ 2 นิ้วเนี่ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงที่ ทัชแพด นะครับจะเป็นการ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงของหน้าจอนะครับเมื่อเราอยากจะ คลิกนะครับ1ทีหรือว่าคลิกซ้ายบนเมาส์นะครับจะเป็นการใช้ 1 นิ้วนะครับคลิกไปที่ ทัชแพด นะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อเราอยากจะคลิกตรงนี้เราใช้ 1 นิ้วนะครับเมื่อเราอยากจะคลิกขวาเราใช้ 2 นิ้วนะครับในการคลิกพร้อมกันที่ ทัชแพด นะครับจะเป็นการ คลิกขวานะครับ เมื่อเราอยากจะเปลี่ยนแท็บนะครับตอนนี้เราเปิดอยู่ 3 แท็บเนาะเราอยากจะ เลื่อนไปแท็บด้านหน้านะครับให้เราใช้ 3 นิ้วนะครับเลื่อนไปทางซ้ายนะครับพร้อมกันนะครับ จะเป็นการ เปลี่ยนแท็บไปยังแท็บข้างหน้านะครับแล้วอยากกลับมาแท็บเดิมให้ใช้ 3 นิ้วเหมือนเดิมครับเลื่อนกลับมาทางขวานะครับแล้วเราสามารถที่จะใช้ 3 นิ้วเนี่ยเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับตามที่เราเปิดแท็บอยู่ จะเป็นการใช้ 3 นิ้วซ้ายขวานะครับ แต่ถ้าเราใช้ 3 นิ้วเนี่ยเลื่อนขึ้นนะครับพร้อมกันนะครับ จะเป็นการเปิดแท็บทั้งหมดที่เราเปิดอยู่ใน Chromebook นะครับสามารถที่จะนำวิธีการเหล่านี้นะครับไปใช้งานร่วมกับ ทัชแพด บน Chromebook ได้นะครับ